คิดได้แล้วลงตัว บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเยอะเยอะเยอะมาก เยอะมากก็ทำตามกำลังนะเนาะ ทำได้ตามกำลัง กำลังมันถดถอยมาทีนี้ก็แน่นอนกำลังมันก็ถดถอยอย่างที่หลวงพ่อ บอกอยู่ตลอด หลวงพ่อไม่ใช่ขาขึ้นนะหลวงพ่อเป็นขาลง มันจะรีบลงไหมเท่านั้นเองใช่ไหม ไอ้ที่ลงมันลงแน่ไม่ใช่เตรียมการนะมันลงมาแล้ว คืออายุ ลักษณะอย่างนี้เท่านี้เราต้องยอมรับความจริง นะว่า ความจริงมันเป็นลักษณะเนี่ย เราซื้อไปไม่ได้ไงซื้อไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ซื้อไม่ให้อายุเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ หยุดไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดชีวิตของสัตว์ ทั่วๆไปที่หลวงพ่อบอกว่าก็เขารักสุขเกลียดทุกข์ เขารักสุขเกลียดทุกข์ครั้งนั้นเลยใช่ไหม สัตว์ทุกตนทุกตัวเขารักสุขเกลียดทุกข์แล้วทีนี้เราจะทำไง เราแบ่งปันความสุขให้คนอื่นได้ไหม เราแบ่งปันให้เขาได้ไหมล่ะ คำว่าแบ่งปันคือหมายถึงว่าถึงเวลาแล้วก็ ตาปิ๊บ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 เราก็อย่าไปรังเกียจเขาเถอะ อย่าไปเบียดเบียนเขาเถอะอย่าไปดุไปด่าอะไรเขามากมายนักหนาอะไรลักษณะ เราอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมโลกเดียวกันก็อยู่ในลักษณะนี้ เพื่อนร่วมงานก็ดีอะไรก็ดี เหมือนกับหลวงพ่อก็ได้เพื่อนใหม่ขึ้นมา ได้เพื่อนใหม่ขึ้นมา เกิดมาร่วมโลกเดียวกันเหมือนกับไปทำงาน ถ้าไปหลวงพ่อก็เดี๋ยวคงได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะ เพื่อนเพิ่มขึ้น เพื่อนอยู่ในโลกด้วยกัน แต่หลวงพ่อชวนพาทำอะไร ก็ชวนฆ่าความชั่วไง ฆ่ากิเลสฆ่าตัณหาฆ่าความโลภความโกรธความหลง อย่าเป็นพอกพูน อย่ามันทับถมหัวจิตหัวใจเรามากมายนักหนา เราชำระ เราต้องทำลายมันบ้างทำลายมันเลยมันไม่บาปหรอก ฆ่าความชั่วไม่บาปหรอก ฆ่ากิเลสฆ่าตัณหามันไม่บาปหรอกอย่างนี้เป็นต้น